นายกกฎชวันอ่อนในอ่อนในชาติ ของคณะกรรมการท่านผู้อำนวยการ อินโยภูศรีนะฮะ ท่านนายกสมเกียรติแต้คูนะครับ ท่านนายกก่อตั้งอวยพร ครับก็ มวลมิตรโรตาเรียนและก็น้องๆที่น่ารักในฐานะอินเทอร์แลกของโรตารี่ที่รักทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ ก็ปกติเนี่ยจะมาพูดในฐานะรองประธานเสมอคงจำไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะติดตามท่านสุทธิพงศ์มีความรู้สึกว่าตอนเป็นรองประธานเนี่ยสบายสบายพอป้อนงานมาแล้วพูดเสร็จก็กลับเลย ปีนี้ท่านสุทธิพงศ์บอกว่าไม่ได้นะต้องให้ท่านนาทีมาเป็นประธานอินเทอร์แลก ตอนที่รับก็ไม่รู้สึกรู้สาสักเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าก็เป็นได้ แต่พอเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด โอ้โห งานหนักมากเลยครับเล่นเอามะเร็งกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้เพราะว่า ต้องรื้อฟื้น ห้าสิบสี่สโมสร ก่อนที่รับงานเนี่ยเหลือสามสิบสี่สโมสรถูกไหม ประมาณนี้ ทำอย่างไรให้เพื่อนเพื่อนอินเทอร์แลก ในโรงเรียนอื่นๆนะที่อาจจะหลุดไป เงียบไปกลับคืนมาใหม่ แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะให้ได้หกสิบเจ็ดสโมสร ในปีนี้เท่าอายุตัวเอง หกสิบเจ็ดสโมสรโอเค รู้ไหมว่าเป็นอินเทอร์แลกนี่เป็นยังไง มีหลายคนบอกว่าอ๋อเป็นอินเทอร์แลกเนี่ย ก็เหมือนชมรมลูกเสือเนตรนารีหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าไม่เหมือนเลยนะครับ เราอาจจะบำเพ็ญประโยชน์คล้ายๆกัน แต่ในในแง่มุมของการเป็นอินเทอร์แลกเนี่ย เราไม่ได้ทำงานแค่ในโรงเรียนเราไม่ได้มีเพื่อนแค่ในโรงเรียน เรามีเพื่อนต่างโรงเรียนเช่นวันนี้อัสสัมชัญมาใช่ไหม อาปรมให้อัสสัมชัญหน่อย มากันเป็นทีมเลยเนี่ยนี่โดดเรียนมาหรือเปล่า ไม่ใช่ไหมโอเค แล้วเรามีเพื่อนอันนี้ก็เรียกเพื่อนซีเพื่อนสนิทแล้วก็เริ่มมา มาหากัน ยังมีเพื่อนอื่นๆอีกถูกไหม นอกเหนือจากนี้ยังมีเพื่อนที่ไหนครับ ที่ไหนนะ อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเพื่อนในในประเทศไทยเนี่ยนะในในภาคของเราเนี่ยเราก็รู้จักกันแล้วกว้างขึ้นกว้างขึ้นจากโรงเรียนเดิมถูกไหม เราก็มีเพื่อนต่างอะไรครับ ต่าง ชาติมีไหม เพราะเราไม่ขวนขวายรู้จัก เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมในโลกของ Facebook เนี่ย มี Interact Interact เป็นคนจัดตั้ง เพจ Facebook ของ Interact อย่างเดียวเลยครับ แล้วทุกคนก็เข้าไปในนั้นแนะนำตัวเองเราจะเริ่มมีเพื่อนอยู่ในโลกใบนี้เป็นเพื่อนต่างชาติไว้แลกเปลี่ยนความคิด เห็นไหม วันหนึ่งเราจะเดินทางไปเขาก็มาต้อนรับเราวันหนึ่งเขาเดินทางมาเราก็ต้อนรับเขานี่คือความสัมพันธ์มันกว้างเป็น worldwide เห็นไหมมันมากกว่าชมรมอื่นๆที่สำคัญ ชมรมอื่น คนสนับสนุนคือใครครับ ครูโรงเรียนถูกไหม ซึ่งอาจจะได้มากได้น้อยผมไม่ทราบ แต่วันนี้ที่ทราบๆสโมสรแห่งนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนแล้วใช่ไหมท่านนายกกชวัฒน์เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นบาทปรบมือให้กับท่าน นายกและก็สมาชิกกรุงเทพนวมินทร์เลยครับ นี่น้ำจิ้มนะ นี่น้ำจิ้ม ประโยชน์มีเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมมาเนี่ย มาสามคน ผมอยากจะแนะนำคณะกรรมการอินเทอร์แลกที่พวกเราต้องรู้จักด้วยไม่ใช่แค่รู้จักแต่ประธานอินเทอร์แลกแต่ท่านแรกคือท่าน นายก พัชรีกิจกาญจนมงคลครับ ท่านที่สองนะท่านเยศยาพรเป็นท่านเป็นอดีตนายกใช่ไหม อดีตนายกเยศยาพร พงษ์สวัสดิ์จากสโมสรโรตารี่ลาดพร้าว ซึ่งผู้นี้มีงานสถาปนาเหมือนกัน โอเค ตอนที่ท่านสุพงศ์เป็นประธานอินเทอร์แลกเนี่ยท่านก็เดินสายตลอดเวลาเนี่ย เพราะท่านเก่งมากๆ แต่ผมก็ไปบ้างไม่ไปบ้างไม่สะดวกก็ไม่ได้ไป แต่พอมาเป็นประธานอินเทอร์แลกงานนี้ไปทุกงานเหมือนกันนะครับ ขณะที่พูดตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องไปอินเทอร์แลกสายน้ำผึ้งอัสสัมชัญไปด้วยป่ะ ไม่ตามไปแล้วนะ ตามไปจะยกให้สองนิ้ว โอเคครับ ในการเป็นอินเทอร์แลกเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่า เราเป็นลูกของใคร อินเทอร์แลกเป็นลูกใคร ทำไมต้องถามกูด้วยวะ ต้องนึกในใจแรงไปหน่อยอินเทอร์แลกเป็นลูกใครครับ อ่าเห็นนะพวกเราไม่ค่อยรู้ ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยส่วนมากเรารู้แต่ว่าเราเป็นอินเทอร์แลกอินเทอร์แลกมีสโมสรอุปถัมภ์ อินเทอร์แลกเนี่ย เป็นลูกของโรตารี่ เอาฟังดีๆนะ แล้วทุกคนจะเริ่มเข้าใจพอเข้าใจคุณจะเริ่มอินกับมันแต่ทุกวันคนอาจจะสนุกสนานแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้แล้วก็กลับไปแต่ว่าการเป็นอินเทอร์แลกนี่สำคัญนะ เหมือนหนึ่งเนี่ย โรแทเรียนที่นั่งอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าโรแทเรียน แต่ละปีก็มีนายกมีคณะกรรมการแบบที่ทำให้กับพวกเรา คนที่มีตำแหน่งในปีนั้นๆต้องมีความรับผิดชอบ ต่อกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งปี โรตารี่เป็นลูกฟันเฟืองทราบไหมเอ่อไม่ทราบมีใครมีใส่เสื้อโรตารี่มาไหม อ่าเป็นลูกฟันเฟืองที่
เหรียญไงที่เหรียญ
เหรียญเหรียญเห็นชัดไหมฮะเหรียญจะเล็กไปหน่อยนะ
เหรียญนายกไงเหรียญนายกอ่ะ
เสื้อเสื้อเสื้อขอโทษที ยืนเลยไม่ไม่อย่ายืนเลยยืนน้องยืนหันหลังเลย นี่ เห็นไหมครับ
อ่า
อ๋อนี่มันอินเทอร์แลกแต่ก็โรตารี่อันนี้เป็นโรตารี่ สัญลักษณ์โรตารี่แต่นี่เป็นสัญลักษณ์ของโรตารี่คือแบบเดียวกันโอเค ขอบคุณมากเนาะ พวกเราเป็นลูกของโรตารี่โรตารี่คือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพของตัวเอง แล้ว แถมยังเป็นคนมีน้ำใจ ช่วยทำนู่นทำนี่ให้กับคนทั่วไปอยู่แล้วโดยนิสัยส่วนตัว เช่นนายกก่อตั้งอวยพรเนี่ย ท่านก็ทำนู่นทำนี่ให้กับใครต่อใครเงี้ยวันหนึ่ง คนที่เป็นสมาชิกโรตารี่ซึ่งเราเรียกว่าโรตาเรียนเนี่ยไปพบเข้าก็เชิญมาร่วมงาน เชิญมาเป็นสมาชิกโรตารี่ไม่มีการมาสมัครนะ คนที่เดินทางมาสมัครเองเนี่ยอาจมีเบื้องหน้าเบื้องหลังได้ ในหลายคน เพราะโรตารี่ใช้วิธีการไปทาบไปเจอแล้วก็ไปทาบทามครับท่านผอ.ทาบทามมาคนคนนั้นเป็นคนดีจริงชอบช่วยเหลือคนจริงๆเราก็เชิญมาเป็นสมาชิก พอเป็นสมาชิกแล้วเขารู้สึกว่าดีเขาก็ยอมรับการเป็นสมาชิก จึงเกิดการสถาปนาสมาชิกหนึ่งคนหรือสองคนแล้วแต่ว่ารุ่นนั้นมีกี่คน เห็นป่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเกียรติมากไม่ใช่ว่าสมัครปุ๊บก็ได้เลยสมัครปุ๊บก็ได้เลยไม่ได้นะครับ ผมถูกเชิญมาเก้าครั้ง ถึงจะได้เป็นสมาชิกของ สโมสรต้องพิจารณาก่อนว่ามีคุณสมบัติมากพอต่อการเป็นจิตอาสาเป็นผู้มีใจสาธารณะหรือไม่ เพราะถ้าเอาคนซีซัวเข้ามาเนี่ยองค์กรก็จะพัง เห็นไหมองค์กรที่มีการสกรีนคนเพราะฉะนั้นวันนี้โรตารี่จึงอยู่ได้นานถึงกี่ปีครับตอบ กี่ปีครับ นิ่งเงียบ ไม่มีใครรู้จักพ่อเลยไหม พ่อผู้ให้กำเนิดอินเทอร์แรคเนี่ยโรตารี่มีอายุยาวนานถึงวันนี้หนึ่งร้อยสิบหกปีแล้วครับ ท่านนายกสมเกียรติเนี่ยเป็นนายกรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบหกท่านนายกพัชรีหนึ่งร้อยสิบหก ผมเข้ามายี่สิบกว่าปีแต่เพิ่งเป็นนายกรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเดียวท่านนายกก่อตั้งอวยพรเนี่ยนะครับ นะ เพราะฉะนั้น โรตารี่เนี่ยกรองคนก่อนเอาคนดีเข้ามาทำงานกับคนดีๆเพื่อ ส่งเสริมสังคมให้ดีอย่างมีคุณค่า โรตารี่ก็รวมตัวกันได้แล้ว ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราน่าจะสร้างเด็กๆนะ ให้เด็กๆมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ให้เหมือนอย่างที่พวกเราเป็น อย่างเนี้ยเมื่อกี้พี่เจริญอยู่ไหนครับ พี่เจริญ อ้าวนั่งอยู่นี่
ตัวเล็กไปหน่อย
พี่เจริญเนี่ย เดินถ่ายภาพถ่ายภาพไปเขาไม่ใช่เป็นตากล้องนะครับ ไม่ใช่เป็นเด็กที่เราเรียกมานะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ มีอาชีพ วิศวกรเป็นวิศวกรแต่เนื่องจากว่า ช่วยถ่ายรูปให้ เห็นไหม การช่วยถ่ายรูปคือถ่ายให้จริงๆถ่ายเสร็จก็ส่งให้ส่งให้ไม่ได้คิดอะไรเลย แม้แต่น้อยนิดคนแบบนี้ดีไหมครับ ผมมือดังๆเลยครับ เมื่อทุกคนก็จะใช้สิ่งที่ตัวเองมีคือความสามารถเนี่ยมาช่วยสโมสร อันนี้ก็เรียกช่วยกันในสโมสร แต่ในระดับภาคท่านก็มา ในหน้าที่ก็ช่วยถ่ายภาพบ้างทำอย่างอื่นบ้าง นะโอเคโรตารี่ก็เริ่มสร้างเด็กเด็กคนแรกที่โรตารี่สร้างเป็นพี่ชายของเรา พี่ชายของเราชื่อว่า นะ เริ่มเป็นละโรตาแลกถูกต้องเรียกว่าโรตาแลกโรตาแลกเป็นเด็กอายุ พี่ชายเราอายุเท่าไหร่ สิบแปดปีขึ้นไปเป็นเด็กนักเรียนระดับไหน เป็นนักศึกษาระดับอุดมศึกษาเราเรียกเขาว่าโรตาแลก เอาตกลงอินเทอร์แลกมีพ่อชื่อ ผู้ให้กำเนิดคือ โรตารี่มีพี่ชายชื่อ โรตาแลก โรตารี่บอกว่า สร้างโรตาแลกบางทีก็สายเกินไป เพราะว่าบางคนนิสัยเนี่ยที่สะสมมากลายเป็นสันดานที่ดีและไม่ดีดีไม่เป็นไรไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันแก้ยาก โรตารี่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นสร้างให้มันเด็กกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม สร้างน้องโรตาแลกขึ้นมา ซึ่งน้องโรตาแลกก็คือเด็กอายุ สิบสองถึง สิบแปดปี ก็คือเด็กนักเรียนระดับ มัธยมก็คือพวกเรานี่แหละพวกเรานี่คือเด็กหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตผมเคยพูดเสมอว่า อนาคตของชาติขึ้นอยู่ที่เยาวชน แต่คนที่ทำให้ชาติปี้ป่นก็คือเยาวชนเช่นกัน ถูกไหมในตัวคนเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นการใส่อะไรเข้าไปในจิตสำนึกของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆไม่ใช่บอกเราต้องเป็นคนดีดีแบบไหนล่ะครับ อะไรคือความดี เราต้องรู้วิธีใช้ชีวิตให้ถูกดำเนินชีวิตให้เป็น ประเด็นอยู่ที่สองข้อนี้ใช้ชีวิตให้ถูกดำเนินชีวิตให้เป็น พอเป็นปุ๊บเราจะรู้ว่าตอนเป็นวัยเด็กเราต้องทำอะไรเป็นหลักครับ ตอนนี้เราทำอะไรเป็นหลัก เรียน เรียนต้องมาก่อน แต่ไม่จำเป็นต้องสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับผอ.
ได้ก็ดี
แต่ถ้าสอบได้ที่หนึ่งก็เป็นเรื่องดี แต่ไม่จำเป็นคือบางคนเรียนไม่เก่งนะมีป่ะคนในนี้เรียนเกือบตกมีไหมครับ ไม่มีเลยเหรอโอ้โหแสดงว่าเก่ง ดีไม่มี ดีป่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง ไม่ได้หมายความคุณไม่เก่ง แต่เราคงดูคลิปที่เขาพูดไปแล้วว่า ปลาไม่สามารถปีนต้นไม้ได้เหมือนลิงและลิงไม่สามารถว่ายน้ำได้เหมือนปลา ถูกไหม ผมก็เกือบได้เกือบตกตอนเรียน นะแบบเดียวกันเนี่ย ความเก่งไม่เก่งอยู่ที่เมื่อจบมาแล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ความเก่งกว่านั้นคือสามารถเป็นคนที่ให้คนอื่นพึ่งได้หรือเปล่า ถ้าวันนี้เรายังต้องให้พ่อแม่ต้องเป็นภาระพ่อแม่มากมาย เรายังใช้ไม่ได้ เพราะวันนี้ต้องเริ่มต้นใหม่ในฐานะอินเทอร์แลกเขาเรียกว่าเรากำลังฝึกอินเทอร์แลกให้เป็นผู้นำเยาวชน แล้วเราจะไปฝึกอบรมอีกครั้งหนึ่ง ในการอบรมไลล่ารู้จักไหมครับ เคยไปยัง ไม่เคยรีบไปซะเสียตังค์ไหม ไม่เสียตังค์เลยแต่จริงๆมันต้องเสียนะใครเป็นคนเสีย ใครครับ นั่นสิเราเรียกสโมสรถามว่าก็เป็นพ่อไม่ใช่โรตารี่นะก็มีพ่อแต่พ่อเราก็คือสโมสรโรตารี่ กรุงเทพนวมินทร์ถูกต้องเขาดีไหมดีใช่ไหมถ้าดีผมให้ดังขึ้นเลย ถ้าดังกว่านี้เดี๋ยวได้หมื่นหนึ่ง นี่เป็นคนประสาทไว บางคนจะคิดอยู่แล้วอะไรเหรอ นะเนี่ยพอฟังปุ๊บรีบบอกเป็นอินเทอร์แลกต้องไหวพริบปฏิภาณดี น้องๆที่รักเรามีพ่อแม่ดีไงพ่อแม่ดีไหมครับคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนชี้นำความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดรู้คิดรู้ทำ สนับสนุนเงินทองนะพ่อแม่เป็นนี่ดีถูกไหมนะไม่ใช่แค่ให้เงินแล้วก็ไม่ได้มาดูแล และที่หลายสโมสรอินเทอร์แลกที่หลุดไปเป็นเพราะบางทีนะสโมสรนั้นอาจดูแลน้อยไปนิด ซึ่งปีนี้ผมจะเข้ามาแก้ไขใหม่ ดีไหมครับ พวกเราสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสโมสรอื่นได้ไหมครับ เป็นสโมสรโลอินเทอร์แลก ชื่ออะไรลืมละอินเทอร์แลกศรีพฤฒาซึ่งเป็นเป็น โมเดลให้กับ สโมสรอื่นได้ไหมครับ ได้ ร่วมกับอัสสัมชัญนะอัสสัมชัญด้วยได้ไหมจริงป่ะอ่าทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ได้ โอเค สัญญานะถ้าสัญญาไม่ทำตามสัญญาขอให้สอบได้คะแนนน้อยที่สุด แต่ถ้าทำตามสัญญาขอให้สอบได้เกรด เอ ทุกคน อ่า อ่าตกลงเริ่มเข้าใจแล้วนะ โรตารี่เป็นพ่อเปรียบเปรยนะเปรียบเปรยเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้แล้วแต่เราเปรียบเอาเป็นผู้ให้กำเนิดโรตาแลกซึ่งเป็นพี่ชายเราแล้วก็อินเทอร์แลก อินเทอร์แลกนี่ถือเป็นกำลังสำคัญมากที่สุด แล้วตามลงมาเป็นการเตรียมพร้อมรอไว้ก่อนเพื่อจะมาเป็นอินเทอร์แลกเราเรียกน้องของเราว่า อ่ะ โอ้โหอย่าแย่งกันตอบสิ อย่าแย่งกันตอบ เรียกว่า Early Act อ่าอัตลง ผู้ให้กำเนิดเราชื่อ พี่ชายชื่อ น้องชายชื่อ น้องชาย น้องชายพวกเราอะชื่อ Early Act ตัวเองเป็น Interact โอเคเนี่ยให้เข้าใจตรงกัน ต่อไปนี้เราต้องเข้าใจแบบนี้แล้ว อยากแค่มาเป็นแล้วก็สนุกดีกลับบ้านแล้วก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าโรตารี่คืออะไร ทุกครั้งที่ออกไปทำกิจกรรมเสื้อ Interact แบบนี้ต้องใส่ เวลาไปทำกิจกรรมนะ คือที่ผ่านมาผมเคยไปบรรยายให้พวกเราฟัง มีกิจกรรมที่ที่ ปรากฏว่าไปทำมาทั้งวันทั้งคืน ไม่มีชาวบ้านรู้เลยว่ามี Interact มาแถวนี้ รู้แต่ว่ามีเด็กนักเรียนมาจุ้นจ้านแถวนี้เยอะแยะเขาพูดแบบนั้น เห็นไหม เพราะเราต้องไม่ไปจุ้นจ้านไปเพื่อไปทำงานแล้วต้องไปติดต่อเป็นเป็นอะไรเป็นกิจจลักษณะใส่เสื้อมีโลโก้ Interact ใหญ่ๆเวลาเขามองไกลๆว่านี่ไง Interact Interact เห็นนะใครๆก็จะรู้พวกเด็ก Interact เนี่ยเข้ามาช่วยทำความสะอาดเข้ามาช่วยพัฒนาพื้นที่เข้ามาช่วยสอนน้องเข้ามาช่วยโอ้โหเยอะแยะมากมาย สร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรผ่านการเป็น Interact ของเราโอเคไหมครับเอาล่ะเพราะว่าเราจะถูกสร้างให้เป็นผู้นำผู้นำต้องเป็นคนประเภทไหนครับหนึ่ง ต้องอะไรตอบเลยไม่มีถูกไม่มีผิด หนึ่ง ต้องแข็งแรงไหม เข้มแข็งไหม สองต้องเป็นคนดีไหมดีเห็นไหมสามรู้จักทำงานไหม สี่มีมนุษยสัมพันธ์ต่อผู้อื่นไหม ห้าต้องแสดงตัวไหมว่าเราเก่ง ไม่เหมือน ซูเปอร์แมนรู้จักไหมครับ ซูเปอร์แมน ใครๆไม่รู้จักเขาตอนที่เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนถูกไหมสไปเดอร์แมนใส่หน้ากากปิดกั้นเอาไว้ ไปปราบเหล่าร้ายไปทำความดีแต่ไม่บอกใครว่าฉันเป็นใคร เป็นการทำความดีแบบปิดทองหลังพระถูกป่ะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องโอ้อวดว่าเราเก่งกว่าใครเราเจ๋งกว่าใคร แต่เราต้องทำความดีจนให้ใครๆบอกว่าโอ้โหพวก Interact นี่สุดยอดเลยว่ะถ้าคนทั้งประเทศพูดแบบนี้ดีไหมครับ ดีไม่ดี ดีแล้วใครเป็นคนทำนะครับให้เขาพูดเนี่ย ใคร เราว่าเราต้อง อดทนดิ้นรนต่อสู้เข้มแข็งเป็นคนดีนะทุ่มเทชีวิตจิตใจในฐานะ จิตอาสาที่มีใจสาธารณะ จิตอาสาที่มีใจสาธารณะคือบางคนเป็นจิตอาสาแต่ใจไม่สาธารณะ พอใจไม่สาธารณะปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าใจมันจะคับแคบถูกไหม เข้าไปเพื่อไปสร้างภาพให้ตัวเองถ้าไปทำเพื่อให้ตัวเองมีผลประโยชน์ทับซ้อนบางอย่าง นี่คือใจใจไม่สาธารณะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเอง ว่า จากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือโลก ช่วยเหลือโลกเลยนะทั้งโลกเนี่ยเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในโรงเรียนนี้ช่วยเพื่อนในโรงเรียนนี้ ออกไปนอกเรียนช่วยชุมชนแถวนี้ แค่นี้เราก็เป็นฮีโร่แล้ว เห็นนะแต่การเป็นฮีโร่เนี่ย บางครั้ง เราก็อ่อนไหว บางทีเราก็อ่อนแอ นายกครับ ยืนตรงนี้นิดหนึ่ง นายกเห็นเหรียญนี้ไหม เหรียญนี้เนี่ย เป็นตัวกำหนดว่าฉันคืออินเทอร์แลก นะและทุกคนที่มีชุดอินเทอร์แลก ใส่เหรียญอินเทอร์แลก เรากำลังเป็นลูกของโรตารี่อ่อนแอไม่ได้ เรากำลังเป็นลูกของโรตารี่ต้องเป็นคนที่ดี เราเป็นลูกของโรตารี่เราต้องขยันเรียนหนังสือ คือหนังสือเราก็ไม่ทิ้งกีฬาก็ไม่เคยขาดกิจกรรมไม่เคยว่างเว้น เรียนก็ยังได้เกรด เอ ผมบอกได้เลยว่าทำแบบนี้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเด็กๆที่ผมรู้จักมีบางคนชอบร้องเพลงเอาแต่ร้องเพลงร้องเพลงแต่เรียนได้ เอ ทุกตัวเลย บางทีตอนเรียนก็ไม่ได้เข้าต้องขอลาแต่ได้ เอ ทุกตัว เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงก็หมายความว่าว่างเว้นจากกิจกรรม ก็มานั่งอ่านหนังสือ ไม่ได้เข้าโรงเรียนก็ไปขอเพื่อนช่วยจดช่วยจำแล้วก็เอามาให้ตัวเองดูได้อ่านแล้วก็เรียนหนังสือไป เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าโอ้โหกิจกรรมเยอะเลยเรียนไม่ดีเรียนไม่ดีไม่เป็นไรแต่อย่าไม่เรียนหนังสือ เราอยู่ในวัยเรียนต้องเรียนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นในฐานะนายกเนี่ยเรามีเหรียญนายกซึ่งคนอื่นไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่าเหรียญแห่งการเป็นผู้นำผู้นำต้องเข้มแข็งเป๋ไม่ได้แม้แต่น้อยนิดกฎเกณฑ์กติกาต้องแม่นโอเคไหมครับพยายามจำชื่อคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ นายก สโมสรกรุงเทพนวมินทร์ชื่ออะไรนะปีนี้ สมเกียรติแซ่ภูนายกก่อตั้งมีไหมกรุงเทพนวมินทร์ ชื่ออะไรครับ อ่ามือหนึ่งที่จะให้ต่อไม่เอาแล้ว อ่าจริงๆเนี่ยการจำชื่อเป็นเรื่องดีนะเจอปุ๊บคุณน้าอวยพรได้เลยเราเรียกอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าอยู่ใส่เหรียญแล้วก็อยู่ในพิธีการต้องเรียกท่านนายกก่อตั้ง อวยพร พุทธโป พุทธโปโทษทีพุทธโปนะนะครับนะท่านนายกสมเกียรติแซ่ครูผมชื่ออะไรลืมมาแล้ว นัทเมธา นาทีนาทีเป็นใครนะ ประธานภาคไม่ใช่นะครับเป็นประธานอินเทอร์แลกภาคนะคอยดูแลพวกเราทั้งหมดในภาคสามห้าศูนย์นะโอเค วันนี้เราต้องรู้เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เกี่ยวข้องอินเทอร์แลกต้องติดต่อใครอย่างไรใช่ไหมอย่างเช่นวันนี้ผมพาคณะกรรมการมาสองท่านเราก็รู้ว่าโอเคถ้าติดต่อประธานไม่ได้ติดต่อคณะกรรมการเลยนะไปขอเบอร์โทรศัพท์ขอไลน์ขออะไรขอไว้เลยนะครับใช้งานให้เต็มที่นะใช้งานเต็มที่แต่ต้องใช้ผมเยอะๆเพราะว่าผมอาจจะมีอายุไม่ถึงปีหน้า นะจริงๆเพราะฉะนั้นใช้ผมถ้าผมยิ่งทำงานมาก ร่างกายก็ยิ่งแข็งแรงผมรู้สึกนะนะ ก็ใช้เยอะๆได้แต่อย่าใช้จนกระทั่งตายก็แล้วกัน นะให้อยู่เลยดีเพราะว่าผมเป็นมะเร็งแล้วก็ต้องตายเมื่อปีที่แล้วแต่นี่พระเจ้าบอกว่าอยู่อีกนิดนึงให้เป็นประธานต่อ นะแล้วก็บอกว่าประธานเนี่ยมันต่ออายุสามปีนะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะวันนี้ถ้าพูดพูดอยู่แล้วล้มไปมันตกใจพาโรงพยาบาลเนี่ยนะโรงพยาบาลตำรวจนะ ร่างกายมอบให้โรงพยาบาลหมดแล้วไม่ต้องกังวลใจใดทั้งสิ้นโอเคเพราะเรามีเหรียญให้กับเป็นผู้นำในฐานะผู้นำต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแลคณะกรรมการทั้งหมดเลย วันนี้สถาปนาทราบไหมครับว่าสถาสถาปนาไปทำไม เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี จงภูมิใจในความเป็นคณะกรรมการและนายกสโมสรอินเทอร์แลคศรีพฤฒา แล้วจงตั้งใจที่ทำบำเพ็ญประโยชน์นะด้วยโครงการต่างๆนะที่ประชุมและและ คิดว่าจะดำเนินการกันเนี่ยให้เต็มที่นะเอากรรมการยืนที่นึง ใครเป็นกรรมการปีนี้ยืนยืนที่ที่ นะยืนยืนแล้วจะได้รู้ตัวภูมิใจไหมครับในการเป็นคณะกรรมการเนี่ย ภูมิใจไม่ภูมิใจ ภูมิใจอ้าวปรบมือให้กับคณะกรรมการและนายกทุกคนครับ สุดท้ายนี้ผมมีหนังสือดีๆเล่มหนึ่ง ชื่อว่าปาฏิหาริย์สร้างได้ด้วยตัวเอง เล่มหนึ่งผมจะมอบให้กับนายกอีกเล่มหนึ่งให้กับนายกผ่านพ้น พอดีไปผูกรวมกันแล้วไม่เป็นไร ครับ นี่นะ หนังสือที่เป็นหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ อ่านแล้วจะทำให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิต อย่างดีและแนวคิดที่ดีให้จบหน้านะจบทุกหน้าโอเคครับ คุณพัฒน์ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เอาไป